เอาละค่ะคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะคะกับช่วงกูรูรอบบ้านค่ะแต่ตอนนี้นะคะอยากจะมีอาจารย์ท่านอื่นมาเยี่ยมรายการของเราบ้างนะคะพบกับท่านเลยเลยกว่านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมผมสำเริงฤทธิ์พริ้งนะฮะ
นิดนึง วันนี้เราเชิญอาจารย์สำเริงมาเป็นแขกสุดพิเศษเพราะว่าเราอยากจะเรามีคำถามค่ะอาจารย์เห็นบอกว่าอาจารย์ชอบตอบหนูก็เลยมีคำถามมาให้สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ได้ส่งคำถามมาในช่องทางการติดต่อของเราไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืมอืม ได้ได้ได้ใช่ใช่ ครับ
Line ID นะคะของอาจารย์ไก่เองหรือจะเป็นทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กูไก่ ดอท เน็ต ก็ตามนะคะวันนี้คำถามค่ะอาจารย์
ครับ
คือบ้านเขาเนี่ย
อืมอืม
ติดตั้งเป็นตู้เบเกอร์ที่บ้านตอนแรกเนี่ยเขาใช้แบบเออ
อืม
Square D
อืมอืม
แล้วทีนี้เนี่ยพอช่างเขามาที่บ้านเนี่ยช่างสีเนี่ยนะเขาแนะนำบอกว่าทำไมคุณไม่ใช้แบบชไนเดอร์ล่ะ
อืมอืม
เขาก็เลยเริ่มงงว่าอ้าวสรุปแบบสองอย่างเนี้ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไงอันไหนดีกว่ากัน
ครับ ครับ ความจริงเอ่อ Square D นี่คือชื่อชื่อเดิม
อ
ต่อมาก็เปืลี่ยนเป็นชไนเดอร์ก็ก็เป็นเป็นชื่อแบรนด์แต่ความจริงชไนเดอร์นั้นพัฒนาจาก
ม อ๋อ
Square D มาเยอะแล้วนะครับมีมีที่ตัดเฟืองตัดไฟนะฮะอันนี้ไม่ต้องสงสัยคืออันเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับถูกต้องแล้วนะครับเราพัฒนาไปได้เยอะกว่าเดิมมากนะทีนี้ในตู้ชไนเดอร์เนี่ยมีทุกอย่างอยู่ในตู้แล้ว
ค่ะ
แล้วเพิ่มช่องได้นะครับ
อืม ค่ะ
เวลาท่านท่านจะเพิ่มกี่ช่องกี่ช่องก็ได้ท่านสามารถเอาเบรกเกอร์เล็กๆเนี่ยไปใส่เข้าไปไอ้เครื่องตัดไฟก็แทนที่เมื่อก่อนมันจะมีหม้อเบ้อเริ่มเลยอยู่ข้างล่าง
ใช่
เดี๋ยวนี้มีอันเดียว
และที่สำคัญตอนนี้ค่ะชไนเดอร์เขาก็มีสิทธิพิเศษโปรโมชั่นต่างๆเยอะแยะเลยชไนเดอร์มีสิทธิพิเศษไปชมเลยค่ะ
อืม ครับ ใช่ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุรเชษฐ์ครับแหมต้องบอกว่าวันนี้ท่านผู้ชมผมมาอยู่กับคุณสุรเชษฐ์นะครับในช่วงของกูรูรอบบ้านนะครับต้องบอกวันนี้ทางเนชั่นเรากูรูรอบบ้านนี้นะครับมีคำถามเจ้าของบ้านเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นคอนโด
ครับ ครับ
แล้วเขากำลัง renovate คอนโดทั้งห้องน้ำเรื่องของไฟฟ้าประปาหมดเลย
ครับ
แล้วปรากฏว่าเขาจะปรับเปลี่ยนเรื่องของไฟฟ้าใหม่เพื่อให้ลูกอยู่แล้วที่บ้านเนี่ยใช้ตู้
ครับ
consumer unit ของ Square D
ครับ
ช่างสมพลบอกอ๋อใช้ Schneider เลย
ครับ
เจ้าของบ้านต้อง Square D
ครับ
ช่วยตอบหน่อยว่า Square D กับ Schneider
ครับ
มันคือตัวเดียวกันใช่หรือไม่
คือจริงๆแล้วเนี่ย Square D ก็คือ Schneider นะครับ
ครับ ครับ อืม
สมัยก่อนเราจะใช้
ครับ
ยี่ห้อ Square D
ครับ
แต่ปัจจุบันเราเปลี่ยนสินค้ามาใช้ภายใต้ยี่ห้อของเอ่อ Schneider แล้วทั้งหมด
ครับวันนี้ Square D ก็คือ Schneider
ครับ
นะครับที่ใช้กันแล้วก็เชื่อมั่นว่าเป็นเรื่องของคุณภาพมาตรฐาน คงเดิม
ครับ
ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปในกระบวนการผลิตตอนนี้ท่านสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของ Schneider ได้ก็เลยพูดถึงเรื่องของ Schneider Card
ครับ
เอ่อก็เลยอยากให้ประชาสัมพันธ์เรื่องของ Schneider Card Schneider หรือบัตร Schneider
ครับ
มันเป็นยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
บัตร Schneider เนี่ยก็คือสิทธิพิเศษที่เราต้องการตอบแทนนะครับสมนาคุณให้กับช่าง
ครับ อืม ครับ
หรือท่านเจ้าของบ้านนะครับที่เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Schneider นะครับเราก็คือจะคืนเงิน
ครับ ครับ
ง่ายๆเลยนะครับคืนเงินคืนให้กับท่าน
ครับ ครับ
นะครับผ่านบัตร
อืม
บัตร Schneider Card เนี่ยก็คือบัตรเงินสดนะครับ
ครับ
ไปใช้แทนเงินสดได้เลยนะครับ
ครับอืม
ในร้านสะดวกซื้อนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับหรือว่าปั๊มน้ำมันปตท
ครับ ครับปตท
นะครับทั่วประเทศนะครับใช้ได้มากกว่านี้ครับใช้ได้ทุกที่ที่มีโลโก้
ครับอืม นะครับ
Smart Purse
ถ้าจำไม่ได้ถามใครดี
ครับ โทรไปที่
อ่า
นะครับ call center ของ Schneider นะครับ
ครับ ครับ
หมายเลขจำง่ายครับ ศูนย์สอง
ครับ
หก หนึ่ง เจ็ด ห้า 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 ครับ
อันนี้คือการที่สมัครทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดท่านที่ ซื้อผลิตภัณฑ์ของ Schneider
ครับ
ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมรายการ
ครับ
แล้วจะสมัครยังไง
สมัครง่ายๆเลยครับเริ่มจากการไปซื้อผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Schneider ก่อนนะครับแล้วก็บนตัวผลิตภัณฑ์ที่ร่วมรายการนะครับ
ครับ ครับ
จะมีบาร์โค้ดนะครับ
ครับ
ก็ตัดบาร์โค้ดนะครับข้างกล่อง
ครับอืม
เขียนชื่อที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ
ครับ อืม ครับ
ส่งมาที่ตู้ปนสิบเอ็ดนะครับของ
ครับ
Schneider นะครับครับ
วันนี้คุณสุรเชษฐ์ก็เลยถือตัวอย่างมาให้ดูว่าอันนี้คือของจริงที่
ใช่ครับ
มีคนส่งมาครับ
ของจริงที่ส่งมาแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับตัดชิ้นส่วนเฉพาะส่วนที่เป็นบาร์โค้ดนะครับ
ครับ
แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์เขียนส่งกลับมาที่เรานะครับเราตรวจสอบปุ๊บ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะส่งบัตร Schneider Card ไปให้นะครับตามที่อยู่
ครับก็คือได้ได้บัตร Schneider Card แบบนี้
ครับ
ครับนี่คือที่ได้ไป
ครับเราจะส่งบัตร Schneider Card ใช่ครับ
เท่มากเลยอ่ะ ได้แบบเท่ๆเลยอ่ะ
ครับเปิดมาก็
อืม ครับ
ข้างในก็จะมีบัตร Schneider Card นะครับ
ครับ
ก็นำบัตรไปใช้ได้เลยนะครับ
อืม ครับ
ทุกวันที่สิบนะครับเราจะโอนเงินเข้าบัตร
ครับ
นะครับ
อืม
ของทุกเดือน
วันที่สิบของเอ่อคำคำว่าวันที่สิบนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดท่านเป็นสมาชิกอยู่แล้ว
เดือนถัดไป ครับ
นะครับพอท่านส่งมาทุกวันที่ห้าของเดือนนี้
ครับ
ท่านก็จะเอาบัตรเพื่อไป ปรับยอด
ครับ
ทุกวันที่สิบของเดือนถัดไปเพราะเนี่ยวันที่สิบหรือวันที่สิบเอ็ดปุ๊บเนี่ยท่านก็ใช้ได้เลยซื้อเยอะ
ของเดือนถัด ครับ ยิ่งได้คืนเยอะ
ได้คืนเยอะ
ครับ
แล้วก็ถ้าดีนะถ้าดีแล้วท่านจะได้เงินแบบเป็นก้อนเลยนะครับท่านใส่ปุ๊บท่านมัดนิดนึง
ครับ
แล้วก็ใส่ถุงรวมมาเป็นของท่านคนเดียวแล้วส่งไปที่ตู้ไปรษณีย์
ครับ ครับ ครับ
ตู้ปนสิบเอ็ด
ครับ
นะครับที่อยู่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอให้ท่านได้จดกันแต่ถ้าเกิดท่านจำไม่ได้นะครับผมบอกได้เลยว่าท่านจำเบอร์เดียว
ครับ
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า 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 ห้า
ครับ
สุดท้าย
ครับ
มีอะไรที่อยากจะฝากแฟนๆรายการครับ
ในนาม Schneider นะครับก็ขอขอบคุณแฟนๆรายการนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นช่างหรือเจ้าของบ้านนะครับที่เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับของ Schneider
ครับ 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 ครับ
วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ
อืม
เรามีของสมนาคุณคือเราจะคืนเงินให้ท่านนะครับที่ซื้อของผลิตภัณฑ์
ครับ
Schneider
ครับ
วันนี้ดูรายการจบแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับต้องเอากล่องกลับมาด้วยนะครับแล้วก็ตัด
อืม
ฉลาก
ครับ
ส่งกลับมานะครับที่ตู้ปนสิบเอ็ดนะครับแล้วก็รอรับบัตรพร้อมกับเงินที่คืนเข้าไปในบัตรนะครับ
ครับ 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 สำคัญที่สุดนะครับท่านซื้อผลิตภัณฑ์ของ Schneider นั้นนะครับท่านเอากล่องมาด้วย
ครับ
แล้วอย่าลืมตัด ตรง
เฉพาะบาร์โค้ดส่วนที่เป็นบาร์โค้ดนะครับ
บาร์โค้ด ไม่ต้องส่งมาทั้งกล่องนะครับ ตัดเฉพาะส่วนบาร์โค้ดแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ
ครับ
ชื่อนามสกุลที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์พร้อมเลขบัตรประชาชน
ครับ
ส่งมาที่ตู้ปน
สิบเอ็ด
นะครับ ถ้าสมัครใหม่ท่านก็จะได้บัตรใหม่ในครั้งแรกแต่ถ้าเป็นครั้งต่อต่อไป
ครับ
ท่านก็จะได้แต่เงินกลับไป
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็สามารถนำเงินไปใช้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ของ
Smart Purse ครับ
Smart Purse นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนบ้างก็ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า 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 และที่สำคัญคือโทรไปในช่วงของ
เวลาทำการ
แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นของวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ครับ
เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องโทร เพราะว่าไม่มีคนรับ วันนี้ เวลาเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบคุณคุณสุรเชษฐ์ที่มาให้ความกระจ่าง จริงๆกระจ่างแรกเลยนะ กระจ่างคำว่า Square D
ครับ
คือ Schneider
นิดนึงครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์นะครับยกตัวอย่างเช่นสวิตช์ปลั๊ก
ครับ สวิตช์ปลั๊ก
เมื่อก่อนใช้คลิปโซ่ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็น
ครับ ชไนเดอร์วันนี้ผมสัญชัย
ชไนเดอร์
ขนาน และ คุณสุรเชษฐ์ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีครับ
ง่ายๆแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเราฉลาดเลือกนะคะเราก็ได้สิทธิพิเศษกลับคืนสู่เราแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะจากกันไปฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาอยากจะแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับบ้านของคุณแล้วล่ะก็ส่งคำถามมาได้นะคะที่ ID Line ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า หก หก สี่ และ ดับเบิลยู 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 ดอท กูไก่ ดอท เน็ต รวมถึง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กูไก่ อาร์ ยู กดไลค์กันด้วยนะคะวันนี้ฝันและอาจารย์สำเริง
ครับ
ค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่กับช่างรู้คู่บ้านตีห้าครึ่ง Nation ที วี วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ